หมอลักษณ์ราชสีห์ฟิวขาดฉะเดือดปมปีชงมีไว้หลอกคนโง่ หมอลักษณ์ราชสีห์ฟิวขาดฉะเดือดปมปีชงมีไว้หลอกคนโง่ กลายเป็นเด่นที่หลายคนพูดถึงไม่น้อยเกี่ยวกับปีชง ซึ่งล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก โหนฟันธงลักษณ์เรขานิเทศของหมอลักษณ์ราชสีห์ได้เผยข้อความเกี่ยวกับประเด็นปีชงว่าประกาศให้ คนไทยเชื้อสายจีนและคณะศิษย์สาธุชนที่มีความเชื่อถือศรัทธาในวิถีศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรม ในโหราศาสตร์จีนพุทธศาสนาแบบพุทธมหายานจีนนิกายได้ทราบตอนนี้มีโมฆบุรุษลักกะเพศหิวแสงออกมาบริพาทสร้างเรื่องสร้างคอนเทนต์แบบไม่มีสติ ใช้ปัญญาอันต่ำทรามพูดถึงกล่าวถึงส่อเสียดแบบเพ้อเจ้อเหยียบย่ำให้ร้ายว่า ปีชงมีไว้หลอกคนโง่ในสิ่งที่ตนไม่มีความรู้ประสบการณ์ด้วยลักษณะอาการมันปากสนุกปาก ในประเด็นปีชงอันเป็นศาสตร์วิชาโหราศาสตร์จีนโปยหยี่สี่เขียวและอื่นๆอันมีปราชญ์ผู้รู้บรมครู สืบวิชามายาวนานทั้งพระในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานจีนนิกายมากมายท่านเอาศาสตร์นี้ไว้เป็นแนวทางเตือนสติให้ขวัญกำลังใจให้มีวิถีบูชาพระเข้าวัดปฏิบัติบูชาพระไภสัชยคุรุตามแนวทางให้ ปฏิบัติบูชาระลึกเทพเทวาและบรรพบุรุษด้วยหลักกตัญญากตเวทิตาเป็นความเชื่อถือศรัทธา ของผู้มีศรัทธามากมายการมาพูดให้ร้ายด่าทอหยาบคายโดยตนไม่มีความรู้ในศาสตร์วิชาทั้งยังพูดส่อเสียดโดยขาดธรรม สติปัญญาเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งอาจารย์จึงแชร์เพจของปราชญ์ผู้รู้ที่เป็นกัลยาณมิตรมาช้านานที่เคารพนับถือ ซึ่งและกันมาให้คณะศิษย์สมาชิกได้ติดตามในองค์ความรู้วิชาที่เป็นประโยชน์ในทางโลกสำหรับทุกๆคนครับ ขอให้ติดตามเพจที่ให้ความรู้พุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายกวัดเล่งเน่ยยี่วัดเล่งฮกยี่ วัดจีนประชาสโมสรสมาคมชมรมศาลเจ้าจีนโรงเจทั่วประเทศที่มีกิจกรรมพิธีกรรมไหว้พระฝากดวง ปัดตัวแก้ปีชงปัดดวงฝากดวงองค์ไท้ส่วยเอียแก้ปีชงกันทั้งแผ่นดินได้เห็นรับรู้ถึง สถานการณ์ปัจจุบันที่มีบุคคลให้ร้ายกล่าวโทษพูดพร่ำในสิ่งที่ตนไม่มีความรู้ระราน วิถีความเชื่อถือศรัทธาที่สืบมายาวนานที่คนไทยเชื้อสายจีน และผู้เชื่อถือศรัทธาปฏิบัติมาช้านานลักราชสีห์สายตระกูลแช่อึ้งนอกจากนี้เพจโหนฟันธงลักเรขานิเทศยังเผยต่ออีกว่างานนี้ก่อศัตรูกับวัดจีนศาลเจ้า โรงเจมูลนิธิสมาคมจีนทั้งแผ่นดินที่มีความเชื่อถือยึดถือปฏิบัติมาช้านานเป็นพันปีทั้งยัง นักโหราศาสตร์จีนซินแสทุกๆคนว่าไงครับโดนย่ำยีว่าปีชงเอาไว้หลอกคนโง่